สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับ คลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของวันที่ 28 สิงหาคมถึง 3 กันยายน การอ่านไพ่ก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ แล้วก็เป็นการดูภาพรวม ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้บางคนเนี่ยตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่ไพ่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ขอให้ถือเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าดีกว่าค่ะ ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร 4 หลักนิพพาน 4 มรรคมีองค์ 8 หรือหลักธรรมะอื่นๆที่ทุกคนเคยได้ยินมานะคะ มาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่า หลักธรรมะ ต่างๆเนี่ยสามารถช่วยคลี่คลายปัญหาและความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้ดูว่าสัปดาห์นี้ไพ่เขาจะบอกอะไรกับเราบ้าง 1 2 3 ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ ใบที่ 1 ก็คือ พระพฤหัสบดีกับพระเสาร์ ใบที่ 2 ศุกร์ ดาวศุกร์กับพระมฤตยู ใบที่ 3 พระอังคารกับพระศุกร์ เดี๋ยวเรามาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในเรื่องของการงานก่อน มองว่าก็จะมีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของงาน อาจจะไปการไปดูงาน ไปอบรมก็ได้ แต่ให้ระวังเรื่องของความคิดเห็น เพราะว่าตอนนี้ ถ้าเราเปรียบแล้วเห็นไหมคะ ตามภาพเนี่ย จะมีพระฤดีอยู่ 2 เรือน ถ้ากับว่า เรื่องผู้ใหญ่ เจ้านายคุณเนี่ยอาจจะมี2คน คนหนึ่งคิดอย่าง อีกคนก็คิดอย่าง ทำให้คุณเป็นคนกลางเนี่ย เอ๊ะ ฉันจะฟังความคิดของใครดี อันเนี้ย ให้ใจเย็นๆ ไตร่ตรองให้ดีๆ แล้วปรึกษากับ ผู้ใหญ่2คนดีๆว่า จะเอาความคิดไหนที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ และสำหรับคนที่ทำงานธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของสวยๆงามๆ นะมองว่าบางทีมันจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะปุบปับฉับพลันใช่ไหม พอลูกค้าเข้ามาเยอะปุ๊บ บางทีมันก็ทำอะไรไม่ทันตามลูกค้าสั่งเนี่ย มันจะเกิดปัญหาทะเลาะกันได้อะไรกันได้ อันนี้ต้องระวังหน่อยนะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นวัตกรรมใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ กับการทำธุรกิจของพวกเรื่องการกินอาหารของสวยๆงามลองใช้พวกเทคโนโลยีใหม่ การสื่อสารใหม่ๆ ในการค้าขายของตัวเองที่ยังไม่เคยทำเอาลองไปใช้ดู ถ้าไปใช้แล้วเนี่ยมันอาจช่วยกิจการคุณน่ะดีขึ้นอีกด้วยนะ อันนี้ต้องไปลองดูนะกันนะคะ ทีนี้เรื่องของการเงินมั่ง การเงินเนี่ยพูดง่ายๆเลยว่ามันก็จะมี ทุกคนน่ะมีรายได้แล้ว คือเงินเดือน แต่บางคนเขามีเขาเรียกว่ามีรายได้พิเศษของเขาอะ อันนี้ไม่น่าห่วง ก็ห่วงสำหรับคนที่มีเงินเดือนอย่างเดียวเนี่ย ต้องระวังหน่อย เพราะว่าบางทีมันจะมีเหตุการณ์ให้เสียเงินเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่คาดคิดเลย ปุบปับฉับพลัน หรือบางคนน่ะซื้อของออนไลน์ก็เยอะ แล้ว พอนี้เขาเรียกนะจ่ายเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เขาเรียกนะจ่ายผ่านแอปกันเรื่อยสนุกสนุก แต่ลองจริงลองมาดูสิ ของอ่ะ เป็นเงินไปเท่าไหร่ คือมองว่าต้องควบคุมค่าใช้จ่ายกันให้ดีๆ แต่จะมีบางคนน่ะ ที่ถ้าเพราะมีดาวมฤตยูอยู่ในอย่างเงี้ยนะ มองว่าต้องเรื่องของการทำบุญสำหรับคนบางคนที่ทำบุญมาดีเนี่ย เขาจะได้เงินก้อน โดยที่เขาไม่คาดคิดเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องระวังนะ แต่ละหน้างานของแต่ละคนนะให้ไปดูกันให้ดี ควบคุมค่าใช้จ่ายกันให้ดี แล้ว ทีนี้มันเรื่องของความรักบ้าง ความรักอะนะมองว่าคนที่มีคู่ให้ระวังเรื่องของความน้อยอกน้อยใจ การหึงหวง อาจจะมีปัญหากันบ้างเกิดขึ้น ก็พยายามใจเย็นๆ คุยกันให้ดี ปัญหาต่างๆจะได้ไม่ ก็ได้นะ คลี่คลายไปในทางที่ดีได้ ส่วนบางคนนะคนที่มีคู่ก็เหมือนก็ได้ เหมือนมิตร เหมือนเพื่อนกันไปไหนไปไหนมาไหนกัน อันนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร และสำหรับคนโสด จะพบรักที่ถูกใจ บางทีปรับฉับพลันเจอแล้วชอบเลยก็มีนะ มันก็มีนะ แต่อันเนี้ยต้องระวังหน่อยว่า ให้ดูกันให้ดีก่อน เราเจอใครเนี่ย ต้องใช้เวลาระยะเวลาในการคบหาด้วยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ แต่บางคนเองก็เบื่อเรื่องความรัก ไม่อยากจะมี ไม่อยากจะคิดเบื่อ อาจจะเซ็งในเรื่องความรักแหละอาจจะเจอคนไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วก็ บางคนก็อาจจะเจอเขาเรียก กัลยาณมิตรที่ดีเหมือนกัน แต่ทีนี้มองแล้ว ให้ติดนิดนึงว่าไอ้เรื่องเจอกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยให้ระวังไว้นิดนึง เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องระวัง ส่วนเรื่องของสุขภาพเนี่ย นะมองว่า ก็อาจจะมีเรื่องของออฟฟิศซินโดรม แล้วก็คอ หลอดลม แล้วก็โรค ที่โรคแปลกๆ อยู่ดีรู้มันเป็นโรคอะไรขึ้นมา อันนี้เขาเรียกเป็นโรคของเกี่ยวกับโรคดาวมฤตยูอะ โรคแปลกๆต่างๆ ความเครียดเอง หรือบ้านหมุน อันนี้ก็ต้องระวังเนาะ ก็ดูตามหน้าไพ่แล้วคงไม่มีอะไร ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สัปดาห์นี้ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปกัน ขอบคุณค่ะ